ตรงไหนมีปั๊มน้ำมันบ้างครับพี่
ปั๊มมันอยู่ตรงเนี้ย เลยไปแล้ว
เลย
ขวดนะ
ตรงไหนพี่
เนี่ยร้าน
เลยไปแล้วเหรอ
เลยไปแล้ว
เลยมาแล้วโอ้
ซื้อไหม
พี่พี่พี่มีดูดน้ำมันหน่อยไหมขอน้ำมันดูดหน่อยเด
เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาใช้
เหลืออยู่ขีดกว่าเอง นี่ก็จะไปเติมอยู่
เข็นมาจากนู่นนะน้ำมันน้ำมันหมด
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ก็ได้ขวดนึงเอาไหม
เหลือเอาตังค์มาเลยพี่
เดี๋ยวผมออกให้ก่อนก็
เหลือสิบบาทเอง
อ้าว
เดี๋ยวผมออกให้ก่อนก็ได้เอาขวดใช่ไหม
งั้น เกือบถึงศาลเจ้าก็มีปั๊มปั๊มหลอดอ่ะ
พอมีสิบบาทเนี่ยขวดขวดเท่าไหร่อะนะ
ขวดสี่สิบห้า
คนละสี่สิบ
ขวดสี่สิบห้า
ขวดสี่
อันนี้อันนี้ลุงเอาขวดดูดให้ผมเหรอ
มันไม่มีที่ดูดเลย
ขวดเท่าไหร่ลุง
สี่ห้าบาท
เดี๋ยวผมมีสิบบาทเดี๋ยวลุงลุงเอาไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมรอลุงเนี่ยแหละ เกลี้ยงเลยเนี่ยโหเข็นมาตั้งแต่หัวโค้งนู่นน่ะ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ลุงไปซื้อน้ำมันให้จริงไหม โอ้โหสุดยอดเลยลุง เติม เติมไงเนี่ยไปไปก่อนนะ โอ้โหสุดยอดลุง
ไปรับ งอนะ
เอาลุง ลุงซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทติดไปก่อนนะเดี๋ยวผมเอามาให้
สี่สิบค่ารถอีก
ค่ารถอีกเท่าไหร่อ่ะ
ค่ารถยี่สิบ
เอานาฬิกาไปก่อนได้ไหม เอาลุงเอาเท่าไหร่ยังไม่สี่สิบเหรอ เอาเอา
นะ
เอาตั้งไว้
แล้วมันก็มี
ลุงมีน้ำใจอ่ะ เท่าไหร่สี่สิบเหรอ
สี่สิบ
หนึ่งร้อยสองร้อยสามสี่ห้า
อะไรอ่ะ
ลุงซื้อมาเท่าไหร่อ่ะสี่สิบ
สี่สิบบาท
สี่สิบก็ค่ารถเป็นหกสิบ
สอง สาม เอารถด้วยอะไรหกสิบใช่ไหม
สี่สิบไม่รู้ไม่เป็นไรแล้วแค่นี้เอง
ใช่
อ่ะผมให้ห้าร้อย
เอาให้เรื่องอะไรล่ะ
ให้ลุงห้าร้อยมีน้ำใจ
โอ้โหครับ
ครับให้ลุงเลยห้าร้อย หาคนมีน้ำใจยากครับลุงมีน้ำใจสุดยอด พอไหมพอเที่ยวไหม
ใช้ยางอยู่ไม่มี นะฮะ
เอาไปอีกร้อยหนึ่งเอา
พอแล้วครับโอ้ขอบคุณครับ
เอาอีกร้อยหนึ่งเป็นหกร้อยให้ลุงเลย
ครับครับ
โอเคลุงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
มีรายการอะไรไหมเนี่ย
ครับ
ออกรายการอะไรหรือเปล่า
รายการเหรอไม่มี ไปแล้วผมเข็นมาลุงมีน้ำใจ ไปแล้วลุง